ฝันเห็นกริชนะครับ มีคำนายฝันว่าอย่างนี้นะครับ เขาบอกว่าอาวุธมีคมคล้ายมีดเป็นของโบราณนะครับ มาจากศาสนาฮินดูนะครับ ผ่านพราหมณ์และนักรบเฉกเช่นกษัตริย์นะครับ หากฝันหรือมีลางบอกเหตุรวมทั้งมีนิมิตนะครับ ให้เห็นถึงกริชหรือเห็นกริชในลักษณะหรือเรื่องราวอื่นใดนะครับ โหราจารย์ ท่านถอดคำทำนายแต่โบราณเอาไว้ว่า เนื่องด้วยกริชนะครับ เป็นอาวุธชั้นสูง สามารถประหัตประหารสิ่งที่ชั่วร้ายได้ สิ่งเลวร้ายได้ จึงทำให้ผู้ที่ฝันรอดพ้นจากสิ่งร้ายๆ หรือเคราะห์ร้ายที่ จะมาถึงตัวอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีด้วยนะครับ ส่วนเลขมงคลในคำนายทางฝันก็คือเลข41ครับ แล้วก็เลข144ครับ แล้วก็เลข634ครับ แล้วก็ เลข977ครับ แล้วก็ เลข84ครับ844ครับ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้ครับ ส่วนตอนนี้ก็จะขออนุญาตจบลงแค่นี้ก่อนครับได้แล้วครับผมอาจารย์จีรพัชน์ จิรปรัชญากรหมอดูมิชินี่สวัสดีครับ